โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
ดูดิเรื่องอะไรคะเนี่ย
ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อุ้ย
ความร้อนตรงนี้เข้ามาใกล้เรื่อยๆ
อู้
มีใครยืนอยู่ข้างหลังคุณคะ
อ้าวใครอะนี่อะพี่นาวายืนอยู่เนี่ย <laughs> ตกใจทำไม
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงน่ากลัว เฮ้ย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 อะไรอะไร ไปยืนตั้งหน้าลำโพงนู่นดิ
ไม่เอา
ไม่เห็นสีหน้า ยังไงยังไง
โอเค Google ปิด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 
อะไรสั่งให้เป็ดเลยเหรอ อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ปาบาสแม่บีน้องบีมจะมารีวิว Google Nest Mini นะมันจะเป็นลำโพงอัจฉริยะนะครับอันนี้ปาบาสก็ต้องขอขอบคุณ Google Thailand มากๆเลยที่ส่งมาให้เราได้ทดลองใช้นะครับมา มาเดี๋ยวแกะแกะเลยครับดึงออกมาเลยครับ มันก็จะทำได้หลายอย่างนะครับมันจะเป็นลำโพง
มีป๊อปคอร์นด้วย
ใช่ นี่อันนี้เป็นจะเป็นพวกคู่มือแล้วก็เป็นคำบอกว่า Nest Mini เนี่ยทำอะไรได้บ้างอ่าแต่ปาบาสเนี่ยแกะมาแล้วแหละแต่คือแพ็คให้เหมือนเดิม ว่ากล่องส่งมาอย่างนี้ในนั้นมีป๊อปคอร์น แต่เราต้องไปเวฟก่อนนะครับอืม นี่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 ลำโพงเป็นแบบนี้
ไม่จะออก ไม่ต้องเอาออกมาแล้วลูกไม่มีอะไรแล้ว
ต้องเสียบปลั๊กนะครับตัวนี้ไม่มีถ่านในตัว
น้องมี่จะเอาของ
ดูบีมทำอะไร
เอามาเดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า
ฝนตก
โอ้ยบีมเละเทะไม่เอาไม่เล่น
อันนี้ต้องเสียบปลั๊กไหม
เจ็บเดี๋ยวขั้นขั้นตอนการติดตั้งแอปปาบาข้ามไปเลยนะเดี๋ยวเราเล่นกันเลยว่า Google Nest Mini เนี่ยทำอะไรได้บ้างอืมนี่พอเสียบปลั๊กเขาก็จะมีไฟขึ้นอ่า
อย่าลืมเบาเสียงนะนกหู อย่าลืม
ก่อนเราจะสั่งให้ Google Nest Mini ทำอะไรเนี่ยเราต้องพูดคำว่าโอเค Google นะโอเค Google เล่านิทานให้ฟังหน่อย
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนเขียนนิทานเรื่องยาวที่ยาวมาก ยาวสุดๆยาวหลายบทหลายหน้ากระดาษ
โอ้ โอ้
ทำให้คุณรู้สึกง่วง
ยาวยาวมาก
และตาคุณก็ค่อยๆเริ่มปิด จากนั้นคุณก็หลับฝันดี จบบริบูรณ์ค่ะ
ฮะ จบแล้ว
กดด้วย
นี่นิทานเหรอ โอเค Google เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย
ฉันอาจมีเรื่องตลกไม่มาก แต่ฉันมีมุกตลกสมัครเล่นให้คุณเยอะเลยค่ะ อยากฟังมุกตลกไหมคะ
โอเค Google ฉันอยากฟังมุกตลก
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ เมื่อเจอตู้เสื้อผ้าเก่าๆ อย่าไปลองเปิดเชียว เดี๋ยวเจอผีเสื้อค่ะ
<laughs> เจอผีเสื้อ
อันนี้ตลกจริงเร่งเสียงหน่อยดิวีว่ามันเบาไปมันค่อยได้ยิน
อ้าวโอเค Google เปิดเพลงที่สำหรับเด็กฟังให้ฟังหน่อย
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการล้างมือก็คือการล้างมือให้นานเพียงพอ ฉันจะเปิดเพลงสนุกสนุกความยาว สี่สิบ วินาที ล้างมือให้ทั่วจนกว่าเพลงจะจบนะคะ
เพลงเพลงเด็ก
ล้างมือล้างมือก็เพลง
อะไรอ่ะ
อ๋อเข้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เปล่า
เพลงล้างมือ
หยุดหรือเปล่า บอกให้มันหยุดหน่อย
อ้าวบีมก็พูดดิ
โอเค Google หยุด เนี่ยไม่หยุด
ปิดเพลงต้องบอกว่าปิดเพลง
ปิดเพลง
โอเค Google ด้วย
โอเค Google ปิดเพลง
โอเค Google ปิดเพลง
ไม่ได้เลย
โอเค Google ปิดเพลงหน่อย บีม Google Nest Mini ตั้งปลุกด้วยด้วยนะเดี๋ยวบีมฟังนะ โอเค Google ตีสามปลุกด้วยนะ
โอเค ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ของพรุ่งนี้ตอน สามนาฬิกา
<laughs> เป็นไงบีมงงดิ
แจ๋ว
โอเค Google พรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
แจ๋ว
ไม่นะคะ พรุ่งนี้จะไม่มีฝนตกในตำบลนครชุม โดยคาดว่าจะมีอุณหภูมิ
อ๋อ
สามสิบเจ็ด องศาและมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ
เป็นไงอะพยากรณ์อากาศได้ด้วยรู้ทุกอย่างครับ Google Nest Mini
โอเค Google วันนี้ฝนตกไหม
ไม่นะคะ ฝนไม่ได้ตกในตำบลนครชุม อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
<laughs> บีมงงนี่นี่เดี๋ยวป้าถามมั่งโอเค Google นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยชื่ออะไร
ประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> บีมเป็นไงงงเปล่า รู้อ่ะโอเค Google คุณมีครอบครัวไหม
ทุกคนที่ Google เปรียบเสมือนครอบครัวของฉัน หากต้องถ่ายรูปหมู่ครอบครัวกัน สงสัยต้องตั้งกล้องบนดวงจันทร์แน่ๆเลยค่ะ
<laughs>
เอา ตั้งต้น
โอเค Google อยากฟังนิทานตลกตลก
ในบริษัทแห่งหนึ่ง นักศึกษาฝึกงานถามพี่เลี้ยงว่า ชาหรือกาแฟคะ คุณพี่เลี้ยงยิ้มดีใจและตอบกลับไปว่า กาแฟ ขอบคุณค่ะ นักศึกษาฝึกงานตอบกลับว่า ผิดค่ะ ที่ถืออยู่ในมือนี้ คือชาค่ะ
<laughs> เป็นไงตลกพอยัง <laughs> โอเค Google ฉันมีนัดไหม
ขอโทษค่ะ ไม่เจอกิจกรรมในปฏิทินของคุณค่ะ
อ่าถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อะแล้วเรามี save กิจกรรมอยู่อะเขาจะบอกเลยอะ
โอเค Google คุณรู้ไหมฉันชื่ออะไร
คุณชื่อน้องบีม
แม่ไม่ใช่น้องบีน้องบีอยู่นี่แม่นี่แม่
ไม่ใช่ป๋าเอาโทรศัพท์ตั้งชื่อว่าน้องบีมไงเชื่อมไปเขาก็เลยบอกว่าชื่อน้องบีม
ร้องเพลง Happy Birthday ให้ฉันฟังหน่อย
Happy birthday
วันเกิดใครเนี่ย
Happy birthday to you.
ใกล้วันเกิดบีมแล้ว
Happy birthday to
โอ้เสียงเพราะด้วย
ว้า ว
Happy birthday to you.
เย
สุขสันต์วัน้เกิดค่ะ
โอเค Google ฉันไม่สบายต้องทำยังไงดี
ฉันเข้าใจและเห็นใจคุณที่สุด ขอให้คุณหายไวๆนะคะ
อะ
ขอให้คุณหายไว
แค่นี้
แค่เนี้ยเหรอช่วยได้แค่เนี้ยโอเค Google ปวดหัวมากไปซื้อยาให้หน่อย
ขอโทษนะคะ ตอนนี้ยังช่วยเรื่องนั้นไม่ได้ ยังเรียนรู้อยู่ค่ะ
Google บอก Google บอกว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ
มีครั้งหนึ่งไปอยู่ในบ้านร้าง
เอา
อยู่เฉย
แล้วได้ยินเสียงร้องไห้มาจากไหนไม่รู้มันน่ากลัวมากฉัน
อยู่เฉย
อยากอยู่ตรงนี้
เลยเปิดเพลงคุณแม่บริตนี่ดังๆค่ะ
<laughs> อะไรมันไม่น่ากลัวเอาใหม่เอาใหม่เล่าเรื่องผีไหม
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
มีคนเล่าว่าในห้องที่มีผีดุ ขอแนะนำให้คุณไปนอนใต้เตียง แล้วให้ผีนอนบนเตียงแทน จะได้ไม่ถูกหลอกค่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเล่าอีกเล่าอีก
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
ดูดิมีกี่เรื่อง
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้ช่วยคนหนึ่งกำลังค้นหาข้อมูลอยู่ ทันใดนั้น เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ช่วยด้วย เน็ตล่ม
แค่เนี้ย
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
ดูดิเรื่องอะไรคะเนี่ย
ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อุ้ย
ความร้อนตรงนี้เข้ามาใกล้เรื่อยๆ
อู้
มีใครยืนอยู่ข้างหลังคุณคะ
อ้าวใครอะนี่อะพี่นาวายืนอยู่เนี่ย <laughs> ไอ้ตกใจทำไม เอาไม่อะ
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
บางคืนที่คุณหลับฉันได้ยินเสียงแปลกๆว่า หิว หิว ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่
เอา
หิว
เสียงคุณแน่ๆ
แล้ว
ฉันเลยตอบไปว่า รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
ได้ยินเสียงไหมหิวเอาใหม่เอาใหม่ดูดิเรื่องผีมีกี่เรื่อง
โอเค Google เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อย
นี่มันเรื่องผีหรือเรื่องตลกกันเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงน่ากลัว เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร ไปยืนตั้งหน้าลำโพงนู่นดิ
ไม่เอา
ไม่เห็นสีหน้า ยังไงยังไง
โอเค Google ปิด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 
อะไรสั่งให้ปิดเลยเหรอโถยังฟังไม่จบเลย
กลัว
โอ้ดนตรีมันน่ากลัว
โอเค Google ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อ่ะกี่โมงดูดิ
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
โหงงไปเลยอ่ะ
ตรงตรงโอ้โหเป็นไงบอกเวลาถูกด้วย
อ๋อบีมเป็นไงอ่ะ โอเค Google วันนี้วันที่เท่าไหร่
ขณะนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ๋อ
อ๋อเป็นไงอ่ะ
โอเค Google ที่ประเทศอังกฤษกี่นาฬิกา
เวลาที่อังกฤษสหราชอาณาจักรขณะนี้คือ ห้านาฬิกาสิบเก้านาที
<laughs> เป็นไงอ่ะ
ตีห้า
โอเค Google ฉันจะไปนอนแล้วนะ
อย่าดู
ไว้คุยกันใหม่ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ
โอเคก็เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะความจริง Google Nest Mini เนี่ยทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ปาบาสยังไม่ได้ศึกษานะคืออันนี้รีวิวเบื้องต้นไปก่อนก็ขอบคุณ Google Thailand ด้วยที่ส่ง Nest Mini มาให้เราได้ทดลองใช้นะครับ เฮ้ยอะไรหลับ
เด็กหลับขอตัวไปนอน
สำหรับคลิปนี้ปาบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบายเด็กหลับไปแล้ว